อ่ะเดี๋ยววันนี้เรามา ซ่อม เครื่องอบไร้น้ำมันครับ Otto ซี โอ เจ็ดสี่ห้า วันอันนี้คืออาการมอเตอร์ไม่ทำงานนะครับแต่ว่าฮีเตอร์ร้อนปกติ เดี๋ยวลองมา เปิด ดูมอเตอร์หน่อยครับ อันนี้คือน็อตมันแน่นนะครับต้องใช้คีมล็อก แล้วก็ใช้ ไขควง ไม่งั้นหมุนไม่ออก ใช้เครื่องทุ่นแรงหน่อยนะครับ ลองมาดูว่ามอเตอร์เสียหรือเปล่า หรือว่ามีฟิวหรือมีอะไรหรือเปล่านะครับ ฟิวในส่วนของมอเตอร์ ถ้ามีก็ น่าจะเป็นที่ฟิวขาดนะครับ ถ้าเปลี่ยนได้เฉพาะฟิวก็ไม่ต้องเปลี่ยนมอเตอร์เพราะว่ามอเตอร์ตัวนี้ราคาค่อนข้างจะ แพงพอสมควร เดี๋ยวลองดูครับว่า มีฟิวหรือเปล่า ฟิวน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองแกะมาดูครับ